โอเคเดี๋ยวมาสามแอค สามแอคก่อนไป เสนอมาเสนอท่ามา เสนอท่ามาเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปปั่นแรงต่อ <laughs> ตีลังกาเอาท่าที่มันเป็นไปได้สิคะ <laughs> ขอท่า planking 3 นาที รู้ป่ะทุกวันเนี้ยเหมย plank ไม่ได้ ไม่รู้ทำไมมันแบบ มันจะมาเจ็บช่วงเนี้ยมันรู้สึกเหมือนมันเกร็งช่วงนี้แล้วแบบรู้สึกว่าไม่ได้ท้องเลยไม่ได้หน้าท้องเลยก็เลย ไม่ได้ plank ละเดี๋ยวนี้ ไม่อ่านเลยนะเหมยเดี๋ยวจะโตนะอ่านไปตั้งหลายอันแล้วนะ ดักรอตีเหมย <laughs> เองทุกวัน <laughs> รู้ได้ไง ชื่อเหมยเทพซ่านะคะ เหมยเทพซ่า007 <laughs> เราเล่นไม่ได้ชื่อนี้หรอก แต่ถ้าเสิร์ชเจอก็ ใครก็ไม่รู้นะ <laughs> ถ้ากระต่าย กระต่ายเขาเรียกว่าบันนี่ กระต่ายเขาเรียกว่าบันนี่ แดบเหรอ ตอนอยู่ป.6 อะชอบแดบมาก <laughs> เสียงรถดังมากใช่ค่ะ เสียงรถดังมาก ก็คือแบบถ้าเป็นรถใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็คือแบบได้ยิน เหมือนอยู่ริมถนนเลย ไม่ได้มุกเหรออะอะไรเหรอคะ <laughs> ขอท่าปลาฉลามครับยังไงอ่ะ เคยขึ้นแรงก็เรียนป่ะครับยังไม่เคยขึ้นคอนเลยค่ะ <laughs> ดึงดาว ยังไงนะอย่างนี้เหรอ ดึงดาว ก็อดซิลล่าบอลลำแสง เหลืออีกท่าหนึ่งหรือเปล่าเหลืออีกท่าหนึ่งท่าฟ็อกซี่อย่างนี้เหรอ ต้องยิ้มแบบคะนิ้ง <laughs> ขอท่าคานาเมะ คานาเมะชอบนอน <laughs> ท่านอนคานาเมะไงที่เอาหางมาข้างหน้า <laughs> คานาเมะชอบนอนแบบนั้นแหละนอนแบบแผ่ <laughs> มีท่าไม่ตายไหม ต้องมือยังไงนะ <laughs> ขอปัดจิ้มตาหน่อยครับ ครบแล้ว ครบแล้วนี่ เกินแล้วด้วย ครบแล้ว เอ้ย <laughs> ครบแบบไม่มีรอเรือ มีลอลิงแทน อย่าเลิกนะ โอเค ไม่เลิกหรอก จะไปเลิกลงได้ยังไง <laughs> โอเค ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันใหม่ เดือนหน้า บ๊ายบาย <laughs>